สมถวิปัสสนานัง ภาวนานามิโตปะรัง กัมมัฏฐานัง ภาวคามิ ทุวิธัมปิยถากัมมัง
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระไตรปิฎกใกล้ตัว podcast ตอนที่ สาม ดิฉันสิริพรค่ะ
และผมธนกิจครับ ในวันนี้เราจะร่วมกันศึกษาตอนที่ สาม การยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณ ซึ่งเป็นตอนสำคัญของระดับวิปัสสนาภูมิแห่งจิต ขอเชิญเข้าสู่เนื้อหาหลักพร้อมกันเลยครับ
การที่ผู้ปฏิบัติอยู่กับสภาวะที่ดับทุกข์ในใจตนจนชำนาญแล้ว และฝึกความเป็นกลางในการรับรู้ต่อสภาวะที่เป็นเหตุแห่งความดับทุกข์ เรียกว่า ตนอยู่กับทางพ้นทุกข์ ด้วยใจที่เป็นกลางไม่ยิ่งไม่หย่อน หรือเรียกว่าไม่เพ่งใกล้เกินไป ไม่ปล่อยห่างเกินไป ตามที่ทรงเปรียบว่า พระธรรมของตถาคตเป็นดังกองไฟ ถ้าเข้าใกล้นักจะร้อน อยู่ไกลนักก็ไม่หายหนาว
จะทำให้รู้สึกว่า ใจที่หนักแน่น เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว ชัดเจนขึ้น แต่ก็เหมือนกับย้ายเข้ามาอยู่ข้างใน แต่กลับรู้สึกว่ามาอยู่ในที่ที่เป็นที่ปลอดภัย
ขณะเดียวกันนั้นเอง จากเดิมที่เคยรับรู้คู่กับใจที่มีพลัง ซึ่งแต่ก่อนเคยรู้สึกว่า ได้พบกับสภาวะที่ทำให้ตนรู้สึกได้ว่า ตนได้พบกับสิ่งที่ประเสริฐ เหนือความรู้สึกที่แม้ดีๆ ที่ตนเคยมีมาแต่ก่อนทั้งสิ้น ทำให้ตนไม่ต้องการหวนคิดไปเปรียบไปหาสิ่งอื่นเรื่องอื่น มีแต่ความรู้สึกที่มีแต่การรับรู้ใจที่มีพลังนั้นต่อเนื่องอยู่
แต่ปัจจุบันกลับรู้สึกไปอีกอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด ๆ ก็ตาม ที่เราจะต้องรักษาสิ่งนั้นไว้ ด้วยความที่จะต้องจำความรู้สึกนั้นไว้ นั่นคือกองทุกข์ เรียกว่ายังคงเป็นเส้นทางของสมุทัย เป็นเหตุทุกข์เป็นผล ทั้งสิ้น ไม่พ้นแม้ความที่แต่ก่อนตนเห็นเส้นทางที่เป็นมรรคนั้นก็ตาม แท้จริงแล้ว ปัจจุบันกลับเห็นว่านั่นเป็นทุกขสัจจะ นี้เป็นเพราะปัญญาสูงขึ้น เป็นระดับวิปัสสนาภูมิแห่งจิต
นี้เป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติ ยิ่งต้องมีความเด็ดเดี่ยวในใจ ไม่แปลความหมาย ไม่จำความรู้สึกขององค์มรรค ซึ่งปัจจุบันเป็นกองทุกข์ แต่กลับรู้สึกว่าใจของตนมีคุณค่าขึ้น เพราะเป็นการไม่หวังผลตอบแทนจากการปฏิบัติอย่างแท้จริง เพราะใจไม่ต้องการรับรู้แม้ผลของการปฏิบัติ แต่กลับยิ่งมีความภูมิใจในความดีอันประเสริฐนี้อยู่เสมอ
จึงเห็นด้วยปัญญาต่อการที่สิ่งทั้งปวงที่เป็นภายนอกแปรไป เพราะใจตนไม่ต้องการอยากรู้นี้หนึ่ง แม้คุณสภาวะที่ใจของตนมีพลังเข้มแข็งนั้นดี แต่ตนไม่ต้องการเก็บจำ จึงแปรไปด้วยเช่นกัน
สิ่งที่เหลืออยู่อย่างเดียวคือความเด็ดเดี่ยว ส่งตน
คือนามกาย
ไปในกระแสพระธรรม คือความไม่ยึด ใจของตนจึงตรงกับคำว่า กำลังเห็นสังขารทั้งปวงเกิดดับ ตามที่สังขารนั้นมีความเกิดดับอยู่ เพราะใจของตนสูง จนตนไม่ต้องการฝืนยึดแล้ว ขอสรุปที่ได้อ่านในตอนนี้คือการยกจิตสู่วิปัสสนาญาณที่กำลังเห็นสังขารทั้งปวงเกิดดับ ตามที่สังขารนั้นมีความเกิดดับอยู่ เพราะใจของตนสูงจนตนไม่ต้องการฝืนยึดแล้ว ตรงนี้เองค่ะ ที่ผู้ปฏิบัติเข้าสู่วิปัสสนาญาณอย่างแท้จริง
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังเนื้อหาตอนนี้ด้วยความตั้งใจครับ
ขออนุโมทนาในความเพียรและศรัทธาของทุกท่าน พบกันใหม่ในตอนหน้า รายการพระไตรปิฎกใกล้ตัว podcast ตอนที่สี่ วิปัสสนาญาณเบื้องสูงที่จะเป็นตอนจบค่ะ สวัสดีค่ะ
สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วโดยความเกิดโดยความแก่และความตายโดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายเป็นผู้ถูกความทุกข์ยังเอาแล้วเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ เราทั้ หลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสารณะถึงพระตามด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยจักทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังขอให้การปฏิบัตินั้นตั้งของเราทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด